สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสองกันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้ามาเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ เพราะหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ หนูหยุดวันที่สิบถึงสิบห้านะคะเปิดอีกทีหนึ่งสิบหกเมษายนนะคุณลูกค้าอย่าลืมมาดูหนูนะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็น อันนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่ชอบนะคะ วัดป่าโคกมนนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะแผ่นปั๊มหลวงปู่ชอบ วัดป่าโคกมนนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองเนาะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะหลวงพ่อเดิม นะคะวัดหนองโพนะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ สุนนะคะ วัดแหลมสิงห์นะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสองสี่แปดศูนย์นะคะ ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ แต่นี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้นะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทด้านหลังจะเป็นวิ วิสายโสพลนะคะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ มันเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นพระชัยอยุธยานะคะสูง สามจุดสี่ นิ้วนะกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วนะคะองค์นี้องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะพระชัยอยุธยานะคะสี่ร้อยบาท ต่อไปนะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระชัยวัดสุทัศน์นะคะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ พระชัยวัดสุทัศน์พร้อมเรียมนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเห็นกันชัดไหม นี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ทิมนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ พระปิดตาหลวงปู่ทิมสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอ๊ย รายการที่แปดนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อฉิง เออหลวงพ่อฉิงน่าจะอ่านถูกแล้วนะคะหนูอ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะวัดแหลมทรายสงขลาค่ะ หรือว่าหนูอ่านจะกดผิด หรือว่าหนูเขียนผิดมา น่าจะเฉ่งนะ เฉ่งหรือเฉ่ง เฉ่งนี่นะคะ วัดแหลมทรายอะค่ะสงขลานะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพระปิดตานี้นะสี่ร้อยบาทนะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระกริ่งนะคะ นี่นะคะพระกริ่งแต่เป็นแบบนี้นะ อ่าองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท มันเป็นอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า เป็นพระกริ่งนะคะสามร้อยห้าสิบบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พร้อมเรียมนะคะหลวงพ่อทวดพร้อมเรียมนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ อ่า นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระปิดตานะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะพระปิดตานี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระนางพญานะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระนางพญานะคะสี่ร้อยบาทชอบโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะ องค์ไหนเนาะอ๋อ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระรอดนะคะกุลำพูนนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะองค์นี้พระรอดกุลำพูนนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ ชอบโทรมาปิดได้นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าองค์นี้ สวยจริงๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นพระ นางกำแพงนะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้ามันจะได้มารู้อ่ะ อ่าพระนางกำแพงนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะ ข้างหลังมันแอนแอนเป็นเป็นโล่ง นะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านไหนชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกเนาะ สิบหกนี้จะเป็นตะกรุดนะคะเป็น ตะกรุด ตะกั่วอะไรอย่างอะตะกั่วทุบ นะคะ เขาบอกว่าตะกั่วทุบอันนี้ยาวห้านิ้วนะคะเป็นหลวงพ่อ ปานวัดคลอง ด่านนะถักเชือกลงรักแดงนะคะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทตะกรุดนี่นะ ชื่อยาวแท้ <laughs> วัดหลวงพ่อปานเออหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ ถักเชือกลงรักแดงตะกั่วทุบยาวห้านิ้วนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะ กิ้งไปกิ้งมาเดี๋ยวลูกค้าเวียนหัวนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนี้เป็นพระท่ากระดานตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้า พระท่ากระดานนะ ท่ากระดานนะคะ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากเลยนะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ผ้าสวยๆผ้าบ้านๆนะคะสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้จะเป็นพระร่วงยืนกุสุโขทัยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูขยายให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ พระร่วงยืนกุสุโขทัยนะคะ อันนี้สูงสี่นิ้ว ครึ่งนะคะคุณลูกค้า ความสูงนะ โอ้วัดแต่ความสูงความกว้างตัวใดเนาะ กว้างนี้นิ้วครึ่งนะคะนิ้วครึ่งนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้ พระร่วงยืนกุสุโขทัยอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะชอบโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะสวยจริงๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้ สิบเก้านี้เป็นพระเทวราเอ้ยเป็นพระพระธาราวดีนะคะ <laughs> เป็นพระธาราวดี เอ่อของเพชรบูรณ์นะอยู่ใกล้ๆกันนี้นะคะแต่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะโอ้ยมดนี่ก็ต่อยดีจังแล้วเนาะ สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท มันแข็งยังก็เหมือนหินเลยนะคะคุณลูกค้า เนี่ยเนาะ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี้นะคะแต่อยู่ในของเพชรบูรณ์นะแต่มันพูด อะไรไม่ได้เนาะ เอ่อสี่ร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระธาราวดีนะคะ สี่ร้อยบาทนะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆเนอะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระปรางปาฏิหาริย์กุลบบุรีนะคะ นี่นะเดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆเนาะ เอ่อขยายรูปเดี๋ยวให้ดูทีละน้อยนะคะ นี่นะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ พระปางปาฏิหาริย์นะคะ กุ ลพบุรีสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสองนี้นะ น้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ วันนี้ขึ้นคลิปเป็นวันสุดท้ายเนาะ เจอกันอีกทีวันที่สิบหกนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมเข้ามาดูหนูนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ